สวัสดีครับพบกับผมงานช่างใครก็ทำได้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาต่อเป็น EP 2นะครับต่อจาก EP แรกนะครับ EP แรกผมได้ทำการถอดลูกหมูหรือว่าหินเจียนะครับหินเจีย4นิ้วนะครับของ stanley นะครับ แล้วก็ผมได้ทำการล้างทำความสะอาดหมดแล้วนะครับผมก็ให้ดูขั้นตอนการล้างไปแล้วนะครับล้างแบบคร่าวๆนะครับนี่นะครับมาดูผลงานกันเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบตัวลูกหมูนะครับลงตัวเครื่องนะครับต่อจาก EP 1นะครับท่านใดที่สนใจส่งมาซ่อมหรือว่าจะส่งมาล้างทำความสะอาดแบบนี้นะครับก็ให้ทักไลน์ตรงหน้าช่องได้เลยนะครับ add ไลน์มาครับแล้วก็มาคุยราคาหรือว่าจะสอบถามปัญหาเรื่องต่างๆก็ได้นะครับผมยินดีเสมอนะครับแล้วก็นี่นะครับผมได้ทำการล้างทุกชิ้นส่วนนะครับ ตรงที่ตรงนี้นะครับถ้าของเพื่อนๆเป็นช่างก่อสร้างหรือว่าช่างกระเบื้องช่างปูนนะครับตรงแถวนี้นะครับ แถวนี้จะมีเป็นขี้ปูนติดนะครับ ตรงนี้คือช่องระบายอากาศนะครับ ให้เราทำการมันแงะออกนะครับ แล้วก็ต่อจาก EP 1นะครับตอนนี้นะครับ ลูกปืนตัวคอตรงนี้นะครับมันจะ แตกนะครับนี่ครับสภาพของมันนะครับ ดังนั้นผมก็ได้ไปทำการซื้อ ตัวลูกปืนใหม่มานะครับ ผมจะใช้ของยี่ห้อนี้นะครับรหัสของลูกปืนตัวนี้นะครับเป็นลูกปืนตัว สายใบนะครับตัวตรงนี้นะครับ ลูกปืนตัวนี้จะมีรหัส6201นะครับ นี่นะครับ แต่ผมหาเป็นฝาเหล็กไม่ได้นะครับผมก็เลยได้มาแบบฝาพลาสติกนะครับ นี่ครับฝาพลาสติกเป็นแบบนี้นะครับ มันจะต่างจากฝาเหล็กนะครับ แต่ขนาดมันเท่ากันหมดทุกอย่างนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับลูกปืนเบอร์นี้นะครับมันจะเป็นไซส์เดียวกับลูกปืนล้อมอเตอร์ไซค์หรือเปล่านะครับนี่ผมไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการประกอบ ทุกชิ้นส่วนลงไปกับตามปกตินะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบตัวที่มันเสียกันก่อนนะครับคือตัวนี้นะครับตัวลูกปืนนะครับ ผมจะทำการใส่มันลงใส่ชุดนี้ไปก่อนนะครับ ชุดที่มันเสียนะครับ ทำการเลื่อนตรงนี้เก็บไปก่อน ตัวนี้นะครับผมก็จะล้างทำความสะอาดอย่างดีนะครับ เวลาเราล้างเสร็จนะครับให้เราหยดน้ำมันไว้นะครับเพื่อจะป้องกันสนิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นลูกปืนนะครับลูกปืนตัวหลังนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่สำคัญ ตัวลูกยางตัวนี้นะครับตรงนี้จะมีลูกยางด้วยนะครับจะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับลูกยาง จะอยู่แบบนี้นะครับเพื่อป้องกันจระบีไหลออกมาตรงที่คอทุ่นนะครับจะอยู่แบบนี้ครับ ลูกยางนี้เวลาล้างก็เขี่ยออกด้วยนะครับ เขี่ยออกก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะหายนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบตัวลูกปืน ลงไปก่อนนะครับ ข้อดีของลูกปืน ลูกปืนแบบตลับ แบบฝาพลาสติกนะครับมันจะมีข้อดีอยู่นะครับเราสามารถงัดมาใส่จระบีเพิ่มได้นะครับ โดยผมจะใช้เหล็กแหลมนะครับในการงัดขึ้นมานะครับ ผมจะใช้ เหล็กแหลมแบบนี้นะครับเป็นก้านมอไซค์เก่าๆนะครับก็ทำปลายไว้แบบนี้นะครับให้มันแหลมๆนะ ผมจะมาทำการเปิดตัวลูกปืน ตัวฝาลูกปืนขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ตัวฝามันจะเปิดออกได้แบบนี้นะครับจะเห็นว่า ตัวจาระบีมีอยู่นะครับแต่มีน้อยนะครับ ผมจะงัดฝาออกทั้งสองข้างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มจาระบีลงไปในลูกปืนนะครับจาระบีที่ใช้นะครับไม่ใช้จาระบี ของยี่ห้อดีๆสักหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ อัดไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะมาทำการประกบฝาเข้าไปนะครับ นี่ครับประกบลงไปแบบตรงๆเลยนะครับแล้วก็กด แบบนี้นะครับ ให้เรากด ให้แรงให้เข้านะครับแล้วก็ฝั่งนี้ จระบีจะปลิ้นออกมานะครับให้เราปาดเก็บออกก่อนนะครับ แล้วก็ให้ใส่ฝั่งนี้กลับเข้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับให้เรากลิ้งลูกปืนไปแบบนี้นะครับ จนกว่ามันจะลื่นนะครับ แล้วก็ของผมก็จะลื่นแล้วนะครับจากนั้นเดี๋ยวผมจะมาประกอบตัวชุด ที่มันเสียให้เสร็จก่อนนะครับ ถ้าของท่านใดตัว จับใบนะครับมันคลอนนะครับเปลี่ยนลูกปืนตัวคอตรงนี้นะครับ ของ stanley นะครับมันจะมีอยู่ส่วนประกอบอยู่มีเฟืองจอกๆตัวนี้นะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับแล้วก็กิ๊บ แล้วก็มีแหวนสปริงด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเป็นแหวนสปริงนะครับ ขั้นแรกนะครับผมก็จะใส่ตัวลูกปืน ลงไปในร่องบ่าตัวนี้ก่อนนะครับ เวลาเราจะใส่ตัวลูกปืนนะครับ ให้เราหยอดน้ำมันไปตรงแกนสักนิดนึงนะครับ หยอดไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการ ใส่มันลงไปนะครับ แต่เราต้องมาตอกเข้านะครับ ผมจะมาตอกตัวนี้เข้านะครับด้วยการใช้ตัว T เบอร์ 12 นะครับให้เวลาเราหานะครับให้ตรงขอบของเหล็กที่เราใส่ไว้ตรงกับบาลูกปืนตัวในนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้สามารถตอกลงได้นะครับมันจะกดตรงแกนมันลงไปนะครับ ผมจะทำการตอกมันลงไปนะครับ จะใช้ลูกบล็อกก็ได้นะครับ เวลาเราตอกเราต้องคอยดูด้วยนะครับ ให้เราตอกไปดูไปนะครับมัน จะได้ลงไปพร้อมๆกันนะครับ ผมเปลี่ยนมาใช้ลูกบล็อกนะครับตอกลงไปนะครับ ตอกจนกว่าแผ่นเหล็กนี้จะสนิทนะครับแต่เวลาเราตอกเราต้องหมั่นดูด้วยนะครับตอกเสร็จตอกไปสัก 2-3 ครั้งครับให้เราเช็คดูนะครับว่ามันจะลงไปเรียบหรือเปล่านะครับ เวลาเราเคาะลูกปืนนะครับถ้าลูกปืนมันลงสุดนะครับเสียงตอนเคาะมันจะดังแน่นๆนะครับ ถ้าลงไปแบบนี้นะครับแสดงว่าลูกปืน ลงไปสุดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาลูกปืน ใส่ลงไปในร่องตัวนี้นะครับแบบนี้ครับ ในตำแหน่งเดิมนะครับก่อนที่จะใส่นะครับผมจะป้ายจาระบีไว้สักนิดหน่อยนะครับมันจะได้ลงง่ายนะครับแล้วก็ตรงขอบตรงนี้ให้เราป้ายไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ให้เราทำการเอาตัวที่เป็นเกลียวนะครับสวมมันลงไปนะครับให้มันโผล่มาฝั่งนี้นะครับเพราะว่าตัวเกลียวนี้จะเป็นตัวใส่ใบนะครับ นี่ครับถ้าทาจาระบีลงไปนะครับ มันก็จะลงง่ายนะลงง่ายแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราใส่ลูกปืนลงไปสุดนะครับจะสังเกตเห็นร่องบ่าเห็นร่องบ่าตัวนี้นะครับ สังเกตร่องบ่าตัวนี้นะครับ กิ๊บล็อกมันจะรัดอยู่นะกิ๊บล็อกตัวนี้จะรัดอยู่ในบ่านะครับ ถ้าของท่านใดใส่ไปแล้วนะครับตัวร่องนี้ไม่ได้ขึ้นมานะครับไปตอกลูกปืนลงไปอีกนะครับอันนี้ของผมมันสุดแล้วนะครับ นี่นะครับตัวแกนก็หมุนตามปกตินะครับหมุนได้ตามปกตินะครับ ส่วนของท่านใดมันแข็งนะครับให้เราหาลูกบล็อกนะครับตัวเท่าขอบนี่เลยนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์24นะครับมันจะพอดีนะครับแล้วก็ เราใช้ลูกบล็อก ลงไว้แบบนี้แล้วก็ทำการตอกมันลงไปนะครับ แล้วก็จะได้แบบนี้ออกมาเลยนะครับ นั้นทำการลองหมุนดูนะครับแล้วก็ผมจะทำการป้ายจาระบีไว้ ที่แผ่นรองนะครับตัวนี้จะเป็นแผ่นรองลูกปืนนะครับหรือว่าแหวนสปริงนะครับ ทำการรองลูกปืนไว้ไม่ให้ลูกปืนมัน ดิ้นออกมานะครับแล้วก็ให้มันรัดกับแหวนพอดีนะครับกิ๊บล็อกนะครับไม่ใช่แหวนนอกจากนั้นจัดมันเข้าตำแหน่งแล้วก็ทำการใส่ตัว pinch lock มันเลยนะครับ ทำการใส่ก็จะใช้ คีมหุบเหมือนเดิมนะครับจะใช้เหล็กแหลมๆงัดก็ได้นะครับ นี่ผมก็จะใช้ คีมหุบในการใส่นะครับ งั้นผมก็จะทำการใส่มันลงไปเลยนะครับถ้ามีเครื่องมือแบบนี้ครับจะสะดวกมากกว่านะครับ บีบเข้าไปแล้วก็ใส่มันลงไปเลยนะครับ แต่มันให้เข้าตำแหน่งนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ เหล็กแหลมนะครับในการเขี่ยมันลงไปให้ลงร่องนะครับ นี่นะครับต้องให้มันลงร่องดีนะครับ ให้มันลงในร่องนะครับ แล้วก็ผมจะทำการหมุนตัวกิ๊บดูนะครับถ้ามันหมุนได้คือมันลงร่องพอดีแล้วนะครับ นี่นะครับจะสังเกตว่ามันก็จะหมุนได้ พอดีนะครับมันจะหมุนได้เลยนะครับจากนั้นผมจะมาทำการใส่ตัวเฟืองนะครับตัวเฟืองตัวนี้จะมีจะแข็งมากนะครับถ้าเรา ต่อเข้าไปนะครับมันก็จะขบอยู่กับตัวทุ่นแบบนี้นะครับมันจะเป็นเฟืองขบกันนะครับทำให้ตัวเฟืองนี่หมุนนะครับ ก็จะใส่ในลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้ครับไม่ใช่ใส่แบบนี้นะครับ ให้เราใส่อีกหนึ่งฝั่งนะครับใส่แบบนี้คือผิดนะครับใส่แบบนี้คือถูกนะครับ เราทำการทาน้ำมันไว้สักนิดนึงนะครับเพื่อจะให้มันลื่นนะครับเวลามันลงไปนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับใส่ให้มันตรง ลงไปตรงๆนะครับไม่ให้มันเบี้ยวหรือว่าให้มันเอียงนะครับ นี่ครับเราสังเกตดูนะครับว่ามันไม่มีการเบี้ยวไม่มีการเอียงนะครับ แล้วก็เราเช็คดูนะครับว่า มันเสมอกันหรือเปล่านะครับตามร่องตรงนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะใช้ค้อนนะครับ ลูกบล็อกนะครับรองไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตอกมันลงไปนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ค้อนตอกลงไปตรงๆนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เฟืองแตกได้นะครับ ให้ลองไว้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าท่านใดมีปากกาจับชิ้นงานนะครับ ดันมันลงไปได้เลยนะครับ นี่ครับตอกแบบนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ตอกแบบนี้นะครับ ตั้งไว้กับพื้นนะครับ แล้วก็ตอกนะครับ แต่ผม เป็นโต๊ะไม้นะครับ เดี๋ยวโต๊ะมันจะเป็นรอยนะครับ ให้เราเอาหัวไม้นะครับรองไว้ด้านใต้นะครับ แล้วก็เอาลูกบล็อกเคาะลงไว้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะลงสนิทนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปตอกตรงนี้ให้ลงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากผมประกอบเฟืองตัวนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หมุนไม่ลื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการลองประกอบใส่หัวตัวนี้ดูก่อนนะครับ ถ้ามันลงแนบสนิทในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ แสดงว่าเราประกอบถูกต้องนะครับ แล้วก็ตัว ลูกปืนก็หมุนได้ลื่นนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะมาทำการประกอบ ตัวชุดสวิตช์นะครับ ตัวชุดสวิตช์ตรงนี้นะครับ กับตัวรางมันนะครับ ส่วนประกอบของสวิตช์นะครับ จะมีอยู่3ชิ้นนะครับ ก็คือเป็นสะพานสวิตช์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดแล้วก็สปริงนะครับ สปริงตัวนี้จะให้หายนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ผมจะประกอบแบบนี้นะครับ ให้ไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็สอดมันเข้าไปนะครับ มันจะมีร่องอยู่นะครับร่องอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ ให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวสีดำตรงนี้จะอยู่ระหว่างช่องนี้นะครับ แล้วก็ตัวร่องก็จะเข้ากันสนิทแบบนี้นะครับ จะมีเดือยโผล่มาแบบนี้ จากนั้นนะครับ ผมจะใส่ตัวสวิตช์ตัวเปิดนะครับ นี่นะมันจะเป็นเงี่ยงอยู่แบบนี้นะครับ ใส่ในรูนี้เลยนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะอยู่ในร่อง ก็จะไม่หลุดแล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราใส่สปริงตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีเดือยโผล่อยู่สองฝั่งนะครับ เราใส่สปริงเข้าไปเลยนะครับ ใส่สปริงแบบนี้นะครับ มันก็จะล็อกได้นะครับ ล็อกได้ตามปกตินะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาประกอบตัว ทุ่นนี้ลงไปเลยนะครับ ให้เราตั้ง ตัว สวิตช์ไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็ทำการรีดสายให้ตึงนะครับ แล้วก็ แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านในจะมีรูอยู่4รูนะครับ นี่นะครับ4รูเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับคือรูของสายไฟนะครับ เราต้องเอาสายไฟลอดผ่าน4รูนี้นะครับ เราก็ต้องจัดสายไฟให้ดีนะครับแล้วค่อยๆใส่ ลงไปนะครับ พอสายไฟลงแบบนี้เลยนะครับให้เราดันตัวนี้ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับลงแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นของบางรุ่นนะครับจะมีน็อตยึดอยู่2ตัวนะครับคือ ตำแหน่งตรงนี้นะครับกับตำแหน่งนี้นะครับมันจะมีน็อตยึดอยู่นะครับสำหรับบางรุ่นนะครับ แล้วก็สายไฟก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะมาประกอบตัว สวิตช์มันลงไปเลยนะครับ นี่ครับหน้าตาของสวิตช์นะครับทำการปัดหน่อยนะครับ เราทำการใส่ให้แบบนี้นะครับ สายไฟนะครับสายไฟจะเข้าฝั่งนี้นะครับ ฉะนั้นให้เราเอารูน็อตนะครับใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับมันก็จะลงง่ายๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองกดสวิตช์ดูนะครับว่ามันทำงานปกติหรือเปล่านะครับ ก็กดปกตินะครับกดได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาประกอบตัวลานนะครับนี่นะครับคือตัวลานของแปรงถ่านนะครับ คือซองที่จะใส่แปรงถ่านนะครับตัวนี้มีขายแยกด้วยนะครับ การใส่ซองของแปรงถ่านนะครับ มันจะมีอยู่นะครับให้เราสังเกตดีๆนะครับว่ามันจะมีด้านที่เป็นสปริงแบบนี้นะครับ ใช้ให้ถูกนะครับ นี่ครับถ้าลงมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะ เกี่ยวแปรงถ่านได้เหมือนเดิมนะครับ อีกข้างก็ทำงานใส่เหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นการต่อสายนะครับท่านใดที่งงการต่อสายนะครับให้กลับไปดูคลิปที่ผมได้อธิบายการต่อสายของสว่านนะครับเดี๋ยวผมจะ ติดตัวไอไว้ให้นะครับให้กดเข้าไปดูนะครับ มันก็ทำงานคล้ายๆกันนะครับแต่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกหนึ่งครั้งนะครับ ฟีนนะครับมันจะมีสายยาวกับสายสั้นนะครับก็แสดงว่ามันเป็นคู่นะครับ แต่ คลิปที่แล้วนะผมได้บอกว่าให้ทำการถ่ายรูปไว้นะครับเพื่อจะให้ดูตำแหน่งมันได้นะครับ นี่นะครับก็ผมได้ mark ไว้เหมือนกันนะครับ mark ไว้นะครับตัวที่ mark ไว้แสดงว่าของผมจะเข้าซองแปรงถ่านนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสายสั้นจะต่อลงแปรงถ่านนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ สายสั้นจะต่อลงแปรงถ่านแบบนี้นะครับอีกหนึ่งฝั่งก็เหมือนกันนะครับ สายสั้นนะครับ ต่อลงแปรงถ่านนะครับ จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็สายยาวที่เหลือ2เส้นนะครับจะต่อลงสวิตช์นะครับ ก็เวลาเสียบสายก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็สองเส้นนี้จะเป็นสายไฟเข้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบตัวทุ่นมันลงไปนะครับก่อนที่จะประกอบตัวทุ่นนะครับผมจะเช็คตัวลูกปืนตัวนี้ก่อนนะครับจะถอดออกมาเช็คนะครับ ตัวนี้คือเช็คได้นะครับมันไม่เสียนะครับ แล้วก็ ยังลื่นอยู่อีกนะครับเดี๋ยวผมขอถอดเช็คตัวหน้ามันเช็คไม่ได้นะครับมันติดตัวแผ่น ที่อยู่นะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 10นะครับขันออกนะครับจับให้แบบนี้เลยนะครับจับให้แน่นนะครับแล้วก็ขันออกนะ จะเป็นตัวเฟืองนะครับ แล้วก็จะมีแหวนอีกหนึ่งตัวนะครับ แหวนบางนะ จะมีแหวนบางติดอยู่ตรงนี้นะครับจะมีแหวนอยู่2ตัวนะครับไม่หายนะครับ นี่นะครับลูกปืนนะครับ ก็สภาพยังไม่แตกนะครับแต่เหมือนรอยเหมือนเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เพราะมันเป็นฝาพลาสติกนะครับ ถ้าเป็นลูกปืนเดิมๆนะครับจะเป็นฝาเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะอัดจาระบีเพิ่มเข้าไปอีกนะครับยังไม่ได้แตกนะครับยังแน่นๆอยู่นะครับ ผมจะทำการเปิดฝาแล้วก็อัดจาระบี เพิ่มไปเลยนะครับ นี่นะครับงัดออกมานะครับถ้าเป็นลูกปืน แววๆแบบนี้นะครับมันวาวแบบนี้แสดงว่า จาระบีแห้งไปหมดแล้วนะครับผมจะมาทำการเติมจาระบีเข้าไปใหม่นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการประกอบกลับมันลงไปเหมือนเดิมนะครับ จะมีแหวนอยู่2ตัวนะครับแหวนตัวเล็กจะอยู่ข้างล่างนะครับให้เราใส่แหวนตัวเล็กเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็แผ่นครอบนะครับ เราใส่ลูกปืนลงไปเลยนะครับ บางตัวต้องดูดออกนะครับลูกปืนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องดูดออกนะครับ แล้วก็ใส่แหวน ตัวบางลงไปอีกหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ใส่หัวเฟืองมันลงไปนะครับแล้วขันน็อตกลับเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมจะมาทำการเอาตัวนี้ใส่ลงไปในเสื้อมันเลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับข้างหลังมันจะมีตัวลูกยางด้วยนะครับถ้าเราไม่ใส่จะทำให้ลูกปืนแกว่งนะครับ ทำให้ทุ่นเสียหายได้นะครับลูกยางตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นลูกยางเอาไว้สวมลูกปืนนะครับ ห้ามลืมใส่นะครับตัวนี้นะครับ จากนั้นให้เราทำการสวม ลงไปได้เลยนะครับ นี่ครับใส่ไปแล้วก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้เราเอาตัวนี้มานะครับกระโหลกนะครับ ใส่มันลงไปดูก่อนนะครับ กระโหลกก็เข้าได้ตามปกตินะครับ <coughs> ก่อนที่จะประกอบตัวกระโหลกนี้นะครับผมจะทำการป้ายจระบีบนเฟืองนี้ก่อนนะครับ จะป้ายจระบีไว้นะครับตรงนี้ แล้วก็ทำการใส่ลงไปเลยนะครับ ตัวยาวนะครับตัวเดือยยาวตัวนี้นะครับ จะอยู่ข้างบนนะครับอยู่ข้างบนช่องนี้นะครับ อยู่แบบนี้อยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ ประกบได้เลยนะครับ ใช้ค้อนยางก็ได้นะครับเคาะมันลงไปนะครับ นี่ก็เดี๋ยวผมจะมาทำการใส่น็อต ทั้ง4ตัวนะครับ นี่ครับผมได้ทำการขันทั้ง4ตัวแน่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะมาทำการเอาจระบี ใส่เข้าไปในตัวกะโหลกเหมือนเดิมนะครับ หลังจากผมประกอบตัวนี้เสร็จไปนะครับ ปรากฏว่านะครับ ผมลืมใส่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อทำการใส่ตัวนี้กลับเข้าไปนะครับ เมื่อกี้ผมลืมใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเวลาเราแบบนี้นะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ หลังจากประกอบทุกอย่างนะครับ จะสังเกตว่านะครับคอมันจะไม่โยกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะทำการใส่แปรงถ่านไปเลยนะครับ ก็ใส่แปรงถ่านเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำการประกอบชุดสายไฟกันเลยนะครับ นี่นะครับเป็นสายไฟเข้านะครับ ผมทำการร้อยตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นจะใส่ตัวกลมๆตัวนี้นะครับ เป็นตัวดึงสายนะครับรั้งสายไม่ให้สายมัน ขาดหรือมันหักง่ายนะครับ ร้อยไปนะ ร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำการใส่สายไฟนะครับ ลงตรงนี้นะครับ ตัวนี้สลับขั้วกันได้นะครับ นี่ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก่อนที่จะทำการเสียบปลั๊กนะครับให้เราหมุนดูก่อนนะครับ ว่าหมุนได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้หมุนได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลองเสียบดูนะครับ ว่าจะติดตามปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะทำการเปิดเลยนะครับ ก็หมุนได้ตามปกตินะครับ ประกายไฟก็ไม่มีนะครับ ก็คลิปนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ